แกงหน่อไม้ยั่วๆมาแล้วค่ะ ใส่หมูสามชั้น มีเห็ดด้วยนะคะ มีใบอีตู่ด้วยค่ะ มีผักชะอมด้วยนะคะ หอมมาก น้ำปลาร้าแซ่บไหม ใส่เมนูไหนก็แซ่บแซ่บนะคะเพื่อนๆค่ะ บอกเลยแซ่บมาก น้ำปลาร้าแซ่บไหม ต้องมีติดครัวเรือนนะคะ บอกเลย กินยี่ห้อไหนก็ไม่แซ่บเท่ากินยี่ห้อนี้ ไม่ได้โฆษณา ไม่ได้ส่วนลดแต่อย่างใดนะคะ แต่อยากบอกเพื่อนๆว่ายี่ห้อนี้ต้องมีติดครัวไว้นะคะ น้ำปลาร้าแซ่บไหมนะคะเพื่อนๆค่ะ อยู่เมืองนอกถึงจะแพงหน่อย แต่ก็กล้าเสียเงิน กล้าซื้อมากินนะคะ เพราะว่าลองมาหลายยี่ห้อแล้ว ไม่มียี่ห้อไหนถูกใจเท่ายี่ห้อแซ่บไหมค่ะเพื่อนๆค่ะ มาค่ะ วันนี้แม่สมศรีแกงหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น บอกเลยว่ายั่วมาก ดูน้ำเหนียวๆนะคะ น้ำเหนียวๆข้าวเบือค่ะ มาค่ะ มาทานด้วยกันกับแม่สมศรีค่ะ เพื่อนๆค่ะ มาค่ะ แซ่บ